เช็คด่วนค่ะว่าคุณมีอาการวัยทองแล้วหรือยังนะคะ เมื่อผู้หญิงนะคะเริ่มมีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโดยธรรมชาติเลยค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ จะทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบได้นะคะ มีอาการเหงื่อออกมากได้นะคะ และในบางรายนะคะ จะมีอาการหงุดหงิดง่าย เหวี่ยงวีนง่ายกว่าปกติค่ะ และจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ช่องคลอดแห้งแล้วก็แสบเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของตัวเองและก็ครอบครัวด้วยนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ เรียกว่าช่วงวัยทองค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะ อาจจะมีความเข้าใจว่าวัยทองนะคะ คือช่วงวัยที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว วัยทองนะคะ จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนหมดประจำเดือนด้วยซ้ำค่ะ วัยทองนะคะจะเป็นเรื่องธรรมชาติที่ผู้หญิงและผู้ชายทุกคนเนี่ยต้องเจอนะคะ เมื่อมีอายุมากขึ้น เพียงแต่ว่าในเพศหญิงเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ จะลดลงอย่างฉับพลันค่ะ อาการจึงแสดงออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ในขณะที่ฮอร์โมนของเพศชายนะคะ จะค่อยๆลดลงค่ะ จึงสังเกตอาการไม่ค่อยออกค่ะ อาการวัยทองมีอาการอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ประจำเดือนของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ประจำเดือนจะผิดปกตินะคะ เช่น อาจจะมีประจำเดือนมาก่อนกำหนดนะคะ มีประจำเดือนปริมาณน้อยลงหรือมากขึ้นได้นะคะ ในบางคนนะคะ อาจจะมีประจำเดือนเนี่ยมานานกว่าปกติ หรือมาไม่หยุดได้นะคะ หรือประจำเดือนเนี่ยมาช้ากว่าปกตินะคะ และถ้าในบางคนนะคะ มีประจำเดือนไม่มาติดต่อกัน 1 ปีนะคะ ถือว่าเข้าสู่ช่วงวัยทองอย่างสมบูรณ์ค่ะ อาการที่ 2 ก็คืออาการเส้นเลือดหดตัวนะคะ จะมีอาการร้อนวูบวาบได้นะคะ เหงื่อออก มึนศีรษะ แล้วก็มีอาการใจสั่นได้ค่ะ อาการที่ 3 นะคะ จะมีอาการเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ จะมีอาการโมโหง่าย เหวี่ยงวีนง่ายกว่าปกตินะคะ หรือมีอาการซึมเศร้า นอนไม่หลับ ฝันมากผิดปกตินะคะ และมีอาการหลงลืมได้ง่ายค่ะ อาการที่ 4 นะคะ ก็คืออาการเกี่ยวกับระบบปัสสาวะ และก็ระบบสืบพันธุ์ค่ะ หลังหมดประจำเดือนนะคะ อาจเกิดอาการปัสสาวะบ่อย กลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ ช่องคลอดแห้งแล้วก็ร้อนนะคะ มีอาการคันช่องคลอด บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บช่องคลอดเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ และบางคนเนี่ยอาจจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยได้ค่ะ อาการข้อที่ 5 นะคะ จะมีอาการเกี่ยวกับผิวหนังค่ะ เช่นผิวหนังแห้งนะคะ มีอาการคัน แล้วก็รู้สึกผิดปกติเหมือนมีแมลงไต่บนผิวนะคะ อาการที่ 6 นะคะ จะมีอาการเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อค่ะ หลังจากหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ ในบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อค่ะ จะมีอาการปวดตามหลังตามเอวนะคะ และปวดส้นเท้าได้ด้วย ในบางรายนะคะ อาจจะมีกระดูกแตกหักง่ายค่ะ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทิ้งข้อความไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ